สุขุมวิทถนนที่เรียกได้ว่าเป็นใจกลางย่านเศรษฐกิจของกรุงเทพ และเป็นที่รู้จักสำหรับการพักอาศัยของชาวต่างชาติทั้งมาเที่ยวและมาทำงานในไทย ในส่วนตัวต่อก็ย้ายมาอยู่สุขุมวิทได้ประมาณ สอง ปีกว่าๆแล้วครับ แต่จริงๆ ช่วงชีวิตของต่อก็ได้วนเวียนกับสุขุมวิทมามากกว่า สิบ ปีแล้ว เพราะว่าตอนเรียนปริญญาตรีก็เรียนแถวอโศก พอเริ่มทำงานเป็น Real Estate Agent ก็ดูแลปล่อยเช่าปล่อยขายย่านนี้มาตลอด แต่เอาจริงๆ ต่อก็เริ่มเข้าใจไลฟ์สไตล์ความเป็นสุขุมวิทจริงๆ ก็ตอนย้ายมาอยู่จริงๆเนี่ยแหละครับ เริ่มรู้ว่าซอยไหนออกทะลุซอยไหนได้ แถวไหนมีซุปเปอร์มาร์เก็ตมีร้านกาแฟซ่อนอยู่ ทำไมซอยนี้ถึงน่าอยู่กว่าอีกซอย เอาจริงขนาดอยู่มาประมาณ สอง ปีกว่า ก็ยังเดินไม่ทั่วทุกซอยเลยนะครับ แต่ซอยที่ต่อกำลังพาทุกคนไปชมวันนี้เป็นซอยสุขุมวิท สี่สิบสาม ครับ ซึ่งอยู่ใกล้กับ บี ที เอส พร้อมพงษ์ จุดเด่นของซอยนี้เป็นซอยตันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีรถขับผ่านให้วุ่นวาย คอนโดในซอยเนี่ยก็จะเป็น low rise แล้วก็จะเป็นบ้านเดี่ยวค่อนข้างเป็นส่วนตัวเลยครับ ตลอดระยะเวลาทางเข้าไปในซอยก็จะเป็นต้นไม้สีเขียวๆแบบนี้ตลอดทางครับ คือร่มรื่นมากๆ คอนโดที่ต่อจะพาทุกคนไปชมวันนี้ชื่อว่า H สุขุมวิท สี่สิบสาม ครับจำได้ว่าสมัยเริ่มเข้าวงการอสังหาใหม่ๆ โครงการนี้ฮอตมากสำหรับชาวญี่ปุ่นในตอนนั้น ห้องเช่าแบบเต็มตลอดคือแทบจะหาห้องว่างไม่ได้ อย่างห้องที่ต่อกำลังพาทุกคนชมอยู่ตอนนี้ก็จะเป็น สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำขนาด เจ็ดสิบ ตารางเมตรครับ เป็น สอง ห้องนอนไซส์ใหญ่พิเศษสำหรับที่นี่ ห้องนี้ต่อเคยปล่อยเช่าให้ลูกค้าชาวไต้หวันนะครับ แล้วลูกค้าอยู่นานมากต่อสัญญามา สามสี่ ปี ที่ย้ายออกเพราะว่าลูกสาวเริ่มโตขึ้นก็ขยับขยายไปอยู่ห้องที่ใหญ่กว่าครับ
หลังจากที่ผู้เช่ารายนั้นออกก็ไม่ได้ติดต่อกับเจ้าของอีกเลยครับ จนกระทั่งผ่านไป สอง ปีกว่าก็เพิ่งมารู้ว่าตั้งแต่ผู้เช่ารายนั้นออกเจ้าของไม่ได้ปล่อยเช่าเลย ตั้งใจจะเก็บไว้ renovate แต่ไม่มีเวลา renovate สรุปเพิ่ง renovate เสร็จครับ
ก็จะเห็นได้ว่าสภาพห้องคือใหม่มาก คอนโดอายุ สิบ กว่าปี แต่ทุกอย่าง maintenance ดีทุกอย่างครับ เพราะว่าห้องเพิ่งปรับโฉมใหม่ทั้งหมด แล้วจะบอกว่าความคุ้มของห้องนี้คือ rate ค่าเช่า ห้าหมื่นห้าพัน เนี่ย ปกติที่นี่เนี่ยจะได้แค่ไซส์ประมาณ หกสิบ นะครับเต็มที่ แต่ห้องนี้เนี่ยฟาดเข้าไป เจ็ดสิบ ตารางเมตรเลย เพราะว่าเป็นแปลนห้องพิเศษ เอาจริงๆยังแปลกใจอยู่เลยครับว่าทำไมห้องยังว่าง ใครที่กำลังมองหาคอนโดในย่านพร้อมพงษ์นะครับ ระยะทางเดินไปรถไฟฟ้าได้ บอกเลยว่าถ้าชอบ space ใหญ่ๆ ระเบียงกว้างๆ แล้วก็ห้องชั้นที่อยู่ไม่สูงมากเนี่ย ห้องนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆ อันนี้จะเป็นบริเวณห้องนอนครับ คือห้องนอนเนี่ย sizing เขามาแบบจัดเต็มมากๆ แล้วก็มีโซนที่เป็นโต๊ะทำงานด้วย และแน่นอนว่าย่านสุขุมวิทความเป็นโซนญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องมีสิ่งที่จำเป็นก็คือ bathtub ครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่ที่นี่แบบเคย popular มากๆ คือพื้นที่ส่วนกลางครับเขายกไปชั้นบนครับ เป็นชั้น สามสิบเอ็ด ชั้น สามสิบสอง นะครับ ก็จะมีจิมนะครับ เป็นจิมที่แบบวิวสวยมากๆ แล้วก็มาพร้อมกับซาวน่าด้วย อีกหนึ่งไฮไลท์คือสระว่ายน้ำครับ ที่อยู่บนชั้น rooftop เลย แล้วก็เห็นตึกสูงสวยๆวิวสุขุมวิทเต็มๆ ด้านหลังของคอนโดก็มีประตูออกไปทางซอย สามสิบเก้า ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในตึกมีร้านทำผมร้านเสริมสวยด้วยครับ เริ่มถูกใจกันแล้วใช่ไหมครับสำหรับโครงการนี้ ถ้าใครสนใจห้องนี้ก็ติดต่อมาหาต่อเพื่อนัดชมกันได้นะครับ